สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศ อ่า ตอนบ่ายๆของวันที่ เจ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ด ครับผมครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับ เลขพ่อไพบูลย์ งวดว่างหันเพิ่นก็ว่าเลขจะออกตัวเก่าครับพี่น้องเนาะครับ ที่ไหนได้ไปออกงวดที่ให้ตัวเก่าครับพี่น้องจำได้ป่ะครับผมคือ อ่าศูนย์หกสามครับพี่น้องเนาะศูนย์หกสาม แล้วก็ เว้นระยะมางวดหนึ่ง สามเก้าห้าแล้วก็มาจะมาออกงวดนี้ครับผมหกศูนย์สามครับ เป็นเลขตัวเก่าอีหลีเด้อครับผมเป็นเลขตัวเก่าอีหลีงวด อ่า ที่ออกก้อนหน้านั้นครับ แต่ว่าพอก็ไปจับคู่ให้คือหาเก่าเก่าหาครับพี่น้องเนาะครับเอามา เบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องโดยเฉพาะเลขความฝันของพอนี่แหละครับผมน่าสนใจมากครับพอฝันว่าเห็นคนใส่เสื้อเก่าๆผ้าเก่าๆเพราะว่า เลขอาจจะออกตัวเก่าครับ ก็ออกตัวเก่าอีหลีครับผมแต่ว่าบ่ได้ออกต่องวดตัวเก่าแต่ว่าข้ามงวดไปก่อนหน้านั้นอีก คือศูนย์หกสามแล้วมาออกหกศูนย์สามครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้อง มานำเสนอแนวทางตัวเลขของพอเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือเลขเลขฝันครับเบิ่งไปนำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อไพบูลย์กันเลยครับ ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับก็มาเชียร์ครับผม
ครับผม ฮ้อนบ่พอจะทั้งร้อยเอ็ด
ฮ้อนครับฮ้อนครับฮ้อนเนี่ยก็มาเชียร์เอ้ย
<laughs> ครับ ครับ ตอนนี้กำลังสิลงหนองที่พอ
ครับแม่นครับส่งเลขไทยแล้วพ่อก็ลงหนองออกเดินทางครับผม
ครับ อ๋อต้องเดินทางไปอีกธงใหญ่คือเก่าบ่พอ
ผมใหญ่ครับ
ครับผม โอ้ธงใหญ่ เป็นคล้ายๆเขื่อนแล้วบ่พอ
แม่นครับมองบางมองมันก็เป็นเขื่อนเป็นประตูน้ำจังซั่นไหมครับ
ครับผม ปลาบ่อึด
บางมองมันก็เป็นเอ่อตอคลองน้อยๆเขาเขาก็ขุดออกไปจากเขื่อนจากประตูน้ำจังซี่แหม
ครับ
เฮาเฮาเอาก็ไปใส่ตามคลองน้อยๆมันมันก็ได้หลายครับผม
อืมสุดยอดเลย ครับ เอาโอ้เด็กไทยไหมพองวดว่าหัน พอวาน
เอามันมันสับสนแม่ก็มาเชื่อพ่อสับสนว่าไอ้โอ้ยคิด <laughs> น้ำเลขดังเขาก็มาชนเลขดังเขาจังซี่เลขดังพวกดาราเขาเนาะ
ครับ ครับ
ว่าเขาให้มามันดังมันก็เลยบ่ออก
เพราะว่าเลขที่ออกตัวเก่าน่ะไหมมันไปเก้างวดพูดมานี่
แต่ว่า มันเป็นเก่างวดที่แล้วเนาะงวดก่อนพุ่นเนาะ
แม่นหกศูนย์สามพุ่นนะ
มันออกสู่มันออกไปศูนย์หกสามแล้วมันมาออกสามเก้าห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
แล้วมันมาออกหกศูนย์สามบัดนี้มันเก่า
มัน
สองงวดสามงวดนี่เอง
<laughs> เก้าเปลี่ยนไปงวดหนึ่ง
ก่อนว่าเป็นเก่า โอ้ยฝันกับฝันบ่แม่นเนาะครับเนาะ
อืม ครับแต่ว่าอยากจะฟังความฝันพอเก่าดิถ้าพอฝัน ครับ
ครับครับกันกันพ่อฝันพ่อสิให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
อ๋อครับผม
ไอ้เก้ามาเชียเฮ็ดแบบเก่าเลยเด้อครับเออเอาลงเอ่อช่องลงตารางบ่ตารางคืออัน
ครับ
หนุ่มหนองคายเลยครับผม
โอ้ครับพ่อ
เฮ็ดหนองคาย เฮ็ดคือเก่าเลยครับ
ตาราง หกสองครับผม
ครับผม
ครับ
เอาเลขคู่กันเด้อครับเด้อ
ครับพ่อ
สี่หกแปด
สี่หกแปด
เลขที่มีหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
ดึงเลขคู่ดึงออกมาคือเลขแปดครับ
เด่นแปดครับผม
เลขที่คือเด่นหนึ่งครับผม
ครับผมแปดกับหนึ่ง
เอา เส้นใต้หนึ่งได้พ่อมั่นใจหนึ่งข้างบนเอาเอาตั้งข้างบนอย่างเดียวครับงวดนี้ครับผม
อันนี้บนอย่างเดียวนะครับผม
พ่อจะให้ชุดเดียวเด้อเอาชุดเดียวแขนแขนไปโลดครับ
โอ้ชุดเดียว
คือแปดหนึ่งครับ
สองตัวบน แปดหนึ่ง
สามตัวบนชุดเดียวครับก็ไม่เชื่อครับเจ็ดแปดหนึ่งครับ
เจ็ดแปดหนึ่งครับผมตัวเดียว
ครับผม มีตอนนี้ครับผม
โอ้ เม็ดเดียวเลยครับพี่น้องเนาะ แปดหนึ่ง
ครับผม
เป็นหนึ่งที่ว่าชนกันหลายสูตรที่พอ
แมนแมนครับ
หนึ่งนี่เนาะพอเนาะเด่นหนึ่ง
เลขคู่นี่มาได้ก็คือแปดเลขที่มาได้คือหนึ่งครับพ่อแต่ว่าพ่อมั่นใจหนึ่งมัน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 ชนกันหลายสูตรนะหนึ่งข้างบนเด้อ
ครับผม ครับ
ชนกันหลายสูตร
นี่นะครับ แต่ว่าฝันนี่ต้องรอก่อนมาพอ
ต้องรอก่อนครับกันพ่อฝันดีมั่นใจแล้วพ่อสิ โทรไปบอกเก้ามาเชื่อว่าโค้งสุดท้ายพ่อฝันเอาเลขฝันแข็งๆเลยครับผม
ครับพ่อ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อไพบูลย์งวดว่างันคนฝันแต่ว่ามันขามไปอีกงวดหนึ่งเด้อครับผม ว่าเลขสิมาตัวเก่า
ฝันฝันเป็นตะเบิ้นครับเนาะโอ้ยเสียวน้ำก็เขาไปออกไอ้ไอ้พุ่นเนาะตั้งจังหวัด
แม่นครับผม
หวยสัญจรมันเคยออกเบิ้นออกขามไปอย่างสั้นไหม
ครับ
ก็เลย บ่มั่นใจปานใดครับแต่ว่ามั่นใจว่ามันสิเบิ้นมันก็บ่เบิ้นให้เห็นบ่
ครับพ่อ
ฝันคืออยู่แต่ว่าบ่ออกเลยครับผม
นี่แหละครับพี่น้องเอาจังใดจังมาตามต่อพอเป็นโค้งสุดท้ายครับผมอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆมือเลขออกครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็จะให้แต่เลขบนอย่างเดียวนะพอเนาะตอนนี้
ครับบนอย่างเดียวครับผม
บนอย่างเดียว ครับ เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อวันนี้ ครับ
ครับก็ขอให้เก้ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยโอ้น้ำชัยนะครับเด้อก็ให้อยู่ดีมีแห้งครับผม
พอจะได้เฮ็ดงานนะ ครับพ่อขอบพระคุณครับเช่นกันครับพ่อสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อไพบูลย์ครับคลิปนี้เพิ่นให้แต่เลขอ่าเป็นเลขบนอย่างเดียวเด้อครับผมบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว สำหรับอ่า ในงวดนี้ครับผมสิบหกมีนาคมหกสิบเจ็ด เด่นบน แปดกับหนึ่งครับเด่นบนแปดกับหนึ่ง เน้นไปที่หนึ่งครับผมเพราะว่าหนึ่งนี่ชนกัน หลายสำนักอ่าหลายสูตรครับพี่น้องเนาะชนกันหลายสูตรครับผม หนึ่งชนกันหลายสูตร เด่นแปดกับหนึ่งแล้วก็ใน งวดนี้พอเฮ็ดเป็นเลขตารางให้เด้อครับผมเลขตาราง หกตัวครับผมเลขตารางหกตัวก็คือ พอจะแยกเป็น เลขคี่ก็เลขคู่ครับผมครับ แถวบนเลขคู่ก็จะเป็นสี่หกแปดครับผมสี่หกแปด แถวล่างก็จะเป็นหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด สำหรับเลขวิ่งนี่หรือว่าเลขเด่นนี่มีแปดกับหนึ่งนี่พอเน้นไปที่หนึ่งได้ครับผมหนึ่ง ครับสองตัวเม็ดเดียวครับพี่น้องเม็ดเดียวเท่านั้นครับ แปดหนึ่ง แล้วก็สามตัว เจ็ดแปดหนึ่งครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขพ่อไพบูลย์ครับ เดี๋ยวจังใดเกี่ยวกับเลขความฝันพอจะมา ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าพอฝันดีจังใดครับโค้งสุดท้ายมาตามกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่างวดว่านเพราะว่า ฝันเห็นเกี่ยวกับคนใส่เสื้อผ้าเก่าๆพอย่านว่า เลขจะออกตัวเก่าครับผมครับออกตัวเก่าอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าตัวออกไปออกตัวเก่างวด ก่อนหน้านั้นอีกครับผมก็คือศูนย์หกสามแล้วมาออกศูนย์อ่ะหกศูนย์สามครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวมาค่อยมาตามกันอีกทีหนึ่งเลขความฝันพอ แต่ว่าในคลิปนี้ครับผม แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเท่านั้นครับพี่น้องบน ของพ่อไพบูลย์ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขอไว้พรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ สิบหกมีนาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ